ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บอย ชาแนล สิพาพี่น้องมากินต้มไก่ครับผม ครับ พ่อครัวเพิ่นกำลังเฮ็ดครับ มื้อนี้พ่อครัวบ่าวต่อป่าตาลครับผม แก๊งป่าตาลมาตรฐานตลอดครับผม ครับ ต้มไก่บ้านครับ นี่ครับผม เพิ่นกำลังคั่วครับผม บ่าวเจมส์เพิ่นยังบ่มาครับผม บ่าวเจมส์ป่าตาลเพิ่นคาเก็บเห็ดครับพี่น้อง ครับ ก็เลยให้เชฟต่อเพิ่นทำงานแทนนะครับ มื้อนี้ไปยกโครง ยกโครงครับ เฮ็ดโครงครับ โครงหลังคารีสอร์ทของเสี่ยต่อครับผม
โอ้ เถียงเผาสวน
<laughs>
พูดซะเสียหายเลย
เพิ่นลงทุนไป
โย
4-5 หมื่นแล้วครับผม
เกือบแสนละ
เกือบแสนแล้วครับพี่น้อง
ได้เสาสี่ต้น
ลงทุนไปเกือบแสนครับพี่น้อง
เขาซื้อต้นไม้แล้ววะ
ซื้อเสานั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วแล้วยังสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม ว่าเป็นจั่งใดนะครับ นะครับ นำมาเบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้ก็กำลังต้มน้ำครับผม โดยอันนี้ก็เชฟคือกันนะครับเด้อ สั่งตรงมาจากเมืองศรีครับ
ศรีสะเกษ
เชฟเมืองศรี หันหน้ามาหน่อยกว่า เพื่อพี่น้องได้ฮู้จักฮะ <laughs> บ่กล้าหันหน้ามาครับ อายครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้มน้ำครับผม ต้มน้ำไว้ท่าครับ ไว้ท่าต้มไก่ครับ ถ้าเบิ่งตอนต้มครับพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง เครื่องที่เราสิใส่มื้อนี้ครับ อันนี้ก็มีตะไคร้ครับผม มะขามเปียก ข่าอ่อนนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับพี่น้อง แล้วก็รสดีครับ รสดี ผงชูรส เกลือครับ อยู่ในนี้ครับผม อันนี้เลือด เลือดถ้าใส่นะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ครับ เอาก็มาจุ่มมาเต็มเดียวอยู่คือเก่านี่แหละครับผม อ้าว บ่าวเจมส์มาฮอดพอดีครับพี่น้อง บ่าวเจมส์
นี่ไปเบิ่งหมอลำครับ
โอ้ คือแต่งตัวหล่อแท้ครับ
นี่หมอลำครับ
สิไปไสครับผม
หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัยครับผม
โอ้
ไปเอาบุญครับ มื้อนี้ไปเอาบุญ
เบิ่งเกิบครับพี่น้อง นี่ ยังขาดอีกผู้หนึ่งครับ คมป่าตาลครับผม พุ้นครับ อยู่พุ้น พุ้นละครับผม ลี่อยู่พุ้นครับผม โอ้ อันนั้นก็สิแต่งตัวไปเบิ่งหมอลำคือกันนะพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องต้มสุกแล้วครับผม นะครับ แม่ครัวเพิ่นกำลัง ฉีกครับ ตัวนี้สิต้มซ่าครับผม ต้มซ่าไก่ครับ เบิ่งหน้าตาแม่ครัวเด้อครับเด้อ <laughs> ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้มครับ ตัวนี้สิฉีกเฮ็ดต้มซ่าครับพี่น้อง นะครับ พาไปเบิ่งต้ม นี่ครับต้ม โอ้ย เดือดแล้วครับพี่น้อง กลิ่นหอมขนาดครับ โอ้ย แต่กินกับผม ครับพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นเริ่มปรุงแล้วครับผม
ทีมยังมวย
นี่ซ่าเลยครับ เมนูซ่าเลยครับ เมนูซ่าไก่ครับผม หอมๆครับพี่น้อง เครื่องก็สิมีข้าวคั่ว
นี่ยอนโด
มะเผ็ดคั่วนะครับผม
มันสายอ่อนเยอะ
ขาดบ่ได้กับผักหอม
เราสิ
ประวัติศาสตร์จารึกชลวัฒน์ดาวเตะไทยมีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์
ผักแพรวครับ ตัวที่ขาดบ่ได้ครับผักแพรว นะครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง โอเค
เขาเห็นอยู่ใน
ชิมเบิ่งดู
ทีมลีกนะ เขาเห็นอยู่ในศูนย์
กดน้ำโกโก้ครับ
เป็นเป๊ป
ฟีฟ่าโหลดฟีฟ่าไม่เกม
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
น้ำโคก ฟีฟ่า เกมยังสมจริง
แซ่บอะ
โอ้ยคอมโบออนไลน์อีกข้าเล่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
ชนะตลอดบ่ต่ำกว่า10 เมตร
เออ ต้มเด้ต้มเด้ปรุงแล้ว มาชิมต้มเนี่ย
มือใกล้กับมือใกล้
อุ้ยฮ้อนๆเลยครับพี่น้อง หุยเลยครับผม
เพื่อ FT บอย ชาแนล ครับ
แซ่บๆครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับผม
เยี่ยม แซ่บมาก
เดี๋ยวรอปรุงเสร็จครับพี่น้อง
นอนลา
มาก็
มาครับพี่น้อง สุกแล้วครับบัดนี้
เบา
มากินข้าวเด้อครับเด้อ
นอนก็ชอบ
มาครับมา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 กินข้าวนำกันครับ สุกแล้วครับผม ซ่าไก่ครับพี่น้อง อันนี้ต้มไก่นะครับเด้อ ต้มไก่สมุนไพรครับผม
สูตร
ไก่สมุนไพร
สูตรตาต่อ
นี่ครับ แก๊งมาตรฐานป่าตาลตลอดครับผม
ไผเสาข้าวเจ้า
ชาวแก๊งอยู่ครบครับมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเลยครับเด้อมากินข้าวนำกันครับผม
เอาข้าวเจ้า เงินไป เดี๋ยวพ่อกินข้าวเจ้า
มาเลยครับมาเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
เนื้อซากนัวไม่กลัวใคร
นี่ซาก อันนี้ซากไก่
เนื้อด้วยครับ
มาเลยครับ
นี่ก็เข้าหนึ่งวันเที่ยงนะเอ้าตัวเหนียวนี่ก็
โอเค
เบ็ด ย่าน
เหยียบตีนอีกหมอ
เป็นหยัง
แซ่บบ่
มาเด้อน้องหญิงน้องอีพ่อน้องอีแม่
เย็น
โอ้ย
เป็นหยัง
ดักซบ
ว่าจะกินร้อนๆเย็นซ้ำ
หำมากินไหมบุกินบ่
เชิญเลยเอาไป
บุกินมา
เลือดอย่างเงี้ยเลือด
ใช่ใช่ ใช่เพราะ
ส่วนแรกไก่ก็คือปีก
ครับ
มาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับผม นี่เป็น คนไทยอยู่หน่อยนะ
บ่มีเกี่ยว
เดี๋ยวชิมนะ
โอ้
เกี่ยวปะ
สุดยอดไหมเนาะ มาแล้วครับเด้อ ซั่วไก่ครับ แซ่บๆ
อร่อย
เจ้าไหม
ตายไง
คือบ่เอาเขา เจ้าตัวนั้นบ่เอา
เจ้าครับผม
ไม่ใครเอาบ่
เดี๋ยว
บ่มีใครเอาบ่เขาเจ้าตัวนั้น
ต้มไก่ครับพี่น้องเป็น
ต้มไก่ใส่สมุนไพร
ชีมันบ่กินมันบ่เนี่ยไม่ได้ตัก
กินอิ่มเลยอิ่มอิ่มตีน
ก่อน
โอ้ย
อิ่มขา
มีอิ่มตีนอีก
ตีน
แซ่บครับพี่น้อง
ใบม่อนคืออย่าง
แม่ขนนไม่กิน ใบแมงซอย
เออหน้านี่มันหน้าแมงขนุนนะ
แบ๊กเอาบักทั่วกำนั้นมาให้กิน
แซ่บๆครับ มาเลยครับเด้อพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้
จางเหมือนปลา
นั่ง นั่งถ่ายอ้อม ขึ้นมาไงทุกคนนะ
ปั้นยังไงครับ
ฝากมาให้จุดเข้าไป เป็นตัวนี้เข้าไป
มีแต่หมด
นี่บะ
ป้องนอนแฟนไม่เงี้ยนะจ๊ะ บัง บิลืมเป่าโจรอะไรเลยมึง
กินหลายบ่ปะซ้อนถามนะเบี้ยมหงตัวใหญ่ ปะเฒ่ามักจำลูกเขยมักคุย
ต้องมีงานก็ไม่ทำนะครับ
แซ่บๆครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งแล้วกับ ผู้บ่าวสุเบิ่นสิไปเบิ่งหมอลำครับ
ผมไม่ได้ไปด้วยครับเมียไม่ให้ไป
ผมจะย่างเกีย
ผมกินข้าวอิ่มผมก็ สิไปหาเยี่ยมทุกๆบ้านแหล้วครับผม บ่ได้ไปทางใดแล้วครับ บ่คือน้องนุ่งกับเจ้าครับ แล้วก็เข้าอย่างนี้นะ
เปียกเลยเนาะ ฮ้อน
แซ่บๆครับผม
กินหลายคนกันแซ่บ
เอาอีกว่าหมดแล้วบ่
พอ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 ละ
กิน
กินข้าวเจ้ากับซ่าไก่กับต้มไก่ครับพี่น้อง เบิ้ลหรือว่าซ่าไก่ตักมาไหม สุดยอดครับพี่น้อง
ไก่ก็ไก่ลักมาดอก
เหี้ยเดี๋ยวกูไก่เลย
เขาจะจับเป็นโทษกัน
น่ากูจะอิ่มกูไก่ละ
ลักอันนั้นคน ลักหลับลักหลับ
แซ่บๆครับพี่น้อง
บักเข้มเลยนะ เจ้าของมันมาให้หนึ่ง ครับ
ต้มเลยนะ
โอ้ ขึ้นมาหน้าหนาว
พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปก็ ฝาก ช่องหน่อยเด้อครับเด้อ ฝากติดตามนะครับ
แซ่บแฮงเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวบอย ชาแนลได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ
เลือดมันฮักขนาดเนาะ
รับไปแล้ว
บ้านอะไรก็เอาไก่
บ้านแรกดีปีกป๊อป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 
ปูนก็จนแปลก
อยู่ไส ป้าจะตายบ่
บ่เหยียบไว้ สองตัว
มันไม่เคยต้ม
สองตัวบ่
เออ
แล้วเคยต้ม
คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ